สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการในส่วนนี้กันนะครับ ตรงนี้เรียกว่า topbar นะครับ topbar มาดูเว็บหลักกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นแบบนี้เนาะสามารถใส่ตัวหนังสือได้ใส่เทคได้นะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับเราได้ทำไปแล้วเนาะเมนูนะครับ แล้วก็ในส่วนของสมัครรับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ background นะครับ แล้วก็ส่วนของโซเชียลมีเดียลิงก์ตรงนี้แล้วก็ ข้อความที่เราจะเขียนตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเขียนตามผมก็ได้นะครับ เขียนเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าที่ต้องเขียนแบบนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือเผื่อจะติดต่อง่ายนะครับ แล้วก็ จะได้คุยกันไวๆ <laughs> เข้ามาก็เจอเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเว็บเรากันนะครับ เราล็อกอินเข้าไปในส่วนของ dashboard แล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าหลักของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าล็อกอินแล้วจะมี admin bar ขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินก่อนนะครับโอเค พอล็อกอินได้แบบนี้แล้วนะครับ วิธีการปรับแก้นะครับของตัวธีมนี้นะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ theme option นะครับ แล้วก็เลือกที่ header นะครับ ก็คอยเข้าโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ นี่ปิดไปก่อนนะครับ ก็มาเลือกที่ตรง topbar นะครับ เราก็มาดูส่วนนี้กันนะครับ ในส่วนของการ enable นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่เอาก็ลบอันนี้ออกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะหายไปเห็นไหมครับ ก็จะดูโล้นๆหน่อยนึงเนาะ ผมก็ใช้นะครับ เพราะว่ามันดูดึงดูดสายตาดีนะครับ ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้เป็นความสูงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการมากๆ ก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับ ได้ถึง100พิกเซลนะครับ ถ้าสมมุติว่าปรับไปแล้วว่าอยากได้แบบเดิมนะครับ ก็ให้กดตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะกลับมาเป็น 30 เท่าเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ Navy Color นะครับ ก็คือตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ถ้าพื้นสีเข้มตัวหนังสือก็จะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นสีขาวนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นสีเข้มนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนาะ เนี่ยถ้าพื้นสีขาวนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นสีเข้มนะครับ นี้ถ้าไม่เอาก็กดเคลียร์ตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะครับ ของเดิมเราสีเขียวนะครับ เราไม่เอาสีเขียวก็ได้เนาะเราก็มาปรับที่ background ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสมมุติว่าผมเอาเป็นสีอะไรดี สีส้มไหม สีแดงเลย ส้มมันก็ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเลือกอะไรดีนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับนะครับ สีนี้ก็เหลืองไปนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ควรจะเลือกนะครับธีมให้มันเป็นของเรานะครับ อันนี้ก็ปรับอ่อนเข้มนะครับ ตรงนี้ก็ปรับสีนะครับ สมมุติว่าประมาณสีนี้เนาะคล้ายๆสีทองเลยเนาะ ดูดีนะครับ ดูดี โอเค จากนั้นนะครับเราก็เลือกไอ้ navigation style นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้เขาเลือกเป็น default อันนี้อยู่นะครับ ก็คือมีขีดข้างๆอยู่นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เท่าที่ลองดูแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรมากนะครับ แบบนี้เนาะ เห็นไหมเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ เราก็กด publish ไปนะครับ ขอโทษทีนะครับมีไอด้วย <laughs> จากนั้นนะครับเราก็จะแก้ไขตรง text ตรงนี้เนาะก็มากดที่ HTML1 นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นส่วนนี้นะครับ มาให้เราแก้ไขนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีโค้ดอยู่นะครับ วิธีแก้นะครับก็คือแก้ในส่วนนี้นะครับ ก็คือตรง strong แล้วก็ upper case เนี่ยก็คือว่าทุกตัวที่เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็จะทำเป็นตัวใหญ่หมดเลยนะครับ เช่น โทรหาเรานะครับ อันนี้อยู่ข้างนอกเนาะ ผมใส่แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็ทำการปรับได้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ สามารถใส่ HTML หรือ shortcode ก็ได้นะครับสมมุติว่าข้างนอกเนี่ยผมไม่เอาผมก็ลบไปนะครับ ก็เป็นติดต่อเราเนาะ สมัครสมาชิกดีกว่านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เพิ่มอีกหน่อยก็คือ Line นะครับ ส่วนใหญ่คนไทยใช้ Line เยอะนะครับ แล้วก็คือน่าจะประหยัดกว่าการโทรเนาะ โอเค Line ผมแบบนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สามารถใส่ส่วนอื่นได้อีกนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับ ก็ publish ไปนะครับ ในส่วนของ top bar menu นะครับ เราไม่ได้แก้ไขอะไรเนาะ แล้วก็ newsletter เราก็ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของ social icon นะครับ นี่ก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ เขาก็จะขึ้นมานะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะ อ้าวทำไมขึ้นแบบนี้ล่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ แบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโล้นๆแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลยเนาะ เนี่ยเป็นสี คือถ้าเป็นสีนี้เป็นสีก็สวยดีเนาะ เนี่ยหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะครับ ไม่ต้องเอาแบบผมก็ได้นะครับ อย่างสมมุติว่าพื้นหลังอันนี้ผมว่าสีนี้สวยผมก็เลือกแบบนี้นะครับอ่ะจากนั้นนะครับเราก็มาทำการใส่ URL นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยตามทำไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะไป Facebook 724 ทีมนะครับ ก็ copy URL มาใส่นะครับ Twitter ของผมไม่มีนะครับ เพราะว่า Twitter ชอบบล็อกผม <laughs> ผมอาจจะทำอะไรผิดกับเขาบ่อยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นเมลนะครับ Instagram ผมก็ไม่มีนะครับ Google Plus นี่กำลังจะปิดแล้วไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็อีเมลอยู่นี่นะครับ ก็แปะเข้าไปนะครับ ส่วนของ YouTube นะครับอ๋อนี่เป็นเบอร์โทรเนาะ อันนี้ YouTube เป็นช่องเดิมนะครับ ช่องที่เอาไว้สำหรับสอนหารายได้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปติดตามได้นะครับ ติดตามได้เยอะๆก็ดีครับ เพราะว่ามีวิดีโอใหม่ๆออกตลอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเบอร์โทรเนาะ Copy นะครับ แล้วก็ใส่ตรง phone นะครับ แนะนำนิดนึงก็คือถ้าสมมุติเป็นเบอร์โทรนะครับ ก็ให้เป็น 66 แบบนี้ดีกว่านะครับ บวก 66 แล้วก็ถ้าเป็นอย่างของผมก็เบอร์ 081 เนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครบอกเอ้ยมันซ้ำซ้อนกับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เสร็จแล้วก็กด publish ไปนะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะ ให้เขาเซฟเรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับแบบนี้ ก็หน้าเว็บของเรานะครับ ในส่วนของ topbar ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองปรับแต่งดูนะครับ ในส่วนนี้นะ ผมว่ามันง่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ลงมาบรรทัดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้ แล้วก็จัดการตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ของผมไม่มีเนาะแล้วก็มีโลโก้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูในส่วนของตัวโลโก้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้กันนะครับ ขอบคุณครับ คอยติดตามชมแล้วก็ทำตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ